สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องธรรมะปัญญาแห่งชีวิต วันนี้ผมอยากชวนทุกท่านหยุดใจเพียงครู่เดียว แล้วฟังด้วยใจที่เปิดกว้าง เพราะบางครั้งความสงบที่แท้จริงไม่ได้เกิดจากเสียงดังหรือพิธีใหญ่โต แต่เกิดจากการภาวนาเงียบๆ และการสวดมนต์เบาๆที่ดูเหมือนไม่มีใครเห็น ทว่าอานิสงส์กลับลึกซึ้งเกินกว่าที่เราคาดคิด นี่คือธรรมะที่พระพุทธเจ้าทรงสอนไว้อย่างตรงไปตรงมา ว่าบุญนั้นวัดกันที่เจตนา ไม่ใช่ความอึกทึกหรือรูปแบบภายนอก เมื่อใจของเราน้อมเข้าสู่คำภาวนาอย่างสม่ำเสมอ แม้เพียงลมหายใจเดียวที่รู้ตัว จิตจะเริ่มคลายจากความฟุ้งซ่าน ความกังวลที่เคยแน่นก็จะค่อยๆเบาบาง พระพุทธเจ้าทรงชี้ให้เห็นว่า จิตที่ตั้งมั่นในความดีแม้เพียงชั่วขณะ ย่อมมีพลังมากกว่าการทำสิ่งใดโดยไร้สติ การสวดมนต์เบาๆไม่ได้มีไว้เพื่ออวดใคร แต่เป็นการเตือนใจตนเองให้ระลึกถึงคุณพระรัตนตรัย ให้ใจกลับมาอยู่กับปัจจุบัน หลายคนมองว่าการภาวนาเงียบๆเป็นเรื่องเล็กน้อย แต่ในความเงียบนั้นเองคือพื้นที่ที่ปัญญาจะค่อยๆเกิด เมื่อเสียงภายนอกลดลง เสียงภายในจะชัดขึ้น เราจะเริ่มเห็นอารมณ์ของตนเองตามความเป็นจริง เห็นความโกรธก่อนที่จะลุกลาม เห็นความทุกข์ก่อนที่จะครอบงำ นี่คือหลักสติที่พระพุทธเจ้าทรงเน้นย้ำ ให้รู้ทันใจตนเองก่อนจะถูกใจลากไป บุญที่เกิดจากใจสงบ ไม่ใช่บุญที่หวังผลตอบแทน แต่เป็นบุญที่ค่อยๆเปลี่ยนวิธีคิด เปลี่ยนท่าทีในการใช้ชีวิต จากความเร่งรีบเป็นความรู้ตัว จากความแข็งกระด้างเป็นความอ่อนโยน เมื่อเราภาวนาด้วยใจถ่อมตน ผลที่เกิดขึ้นอาจไม่ปรากฏทันที แต่จะสะสมเป็นพลังภายในที่มั่นคง ทำให้เรายืนอยู่ท่ามกลางปัญหาได้ด้วยใจที่ไม่หวั่นไหว พระพุทธเจ้าทรงสอนว่า จิตที่ฝึกดีแล้วนำสุขมาให้ และการฝึกจิตไม่จำเป็นต้องรอเวลาพิเศษ เพียงเรากลับมาอยู่กับลมหายใจ อยู่กับบทสวดที่เข้าใจความหมาย ใจจะค่อยๆซึมซับความสงบอย่างลึกซึ้ง นี่แหละครับ พลังของภาวนาเงียบๆ และการสวดวนเบาๆที่ดูธรรมดา แต่สามารถเปลี่ยนทั้งภายในและภายนอกของชีวิตได้อย่างแท้จริง เมื่อใจเริ่มสัมผัสความสงบจากการภาวนาอย่างต่อเนื่อง เราจะค่อยๆเข้าใจคำสอนของพระพุทธเจ้าที่ว่า ความสุขไม่ได้อยู่ที่การได้มา แต่อยู่ที่การวางลง การสวดมนต์เบาๆในยามที่โลกวุ่นวาย เปรียบเสมือนการพาใจกลับบ้าน กลับมาสู่ที่ที่ไม่ต้องแข่งขัน ไม่ต้องพิสูจน์คุณค่าใดๆ เพียงแค่เป็นผู้รู้ ผู้ดูอย่างซื่อสัตย์ต่อความจริงของชีวิต ในความเงียบที่เกิดจากการภาวนา เราจะเริ่มเห็นความไม่เที่ยงของอารมณ์ ความสุขที่เคยคิดว่าจะอยู่ได้นานก็จางหาย ความทุกข์ที่เคยหนักหนาก็แปรเปลี่ยน พระพุทธเจ้าทรงสอนให้เราไม่ยึดมั่นถือมั่น เพราะทุกสิ่งล้วนเกิดขึ้นแล้วก็ดับไป เมื่อใจเห็นความจริงข้อนี้บ่อยๆ ความทุกข์จะไม่หายไปเพราะหนีมัน แต่จะเบาลงเพราะเข้าใจมัน หลายครั้งที่ปัญหาในชีวิตไม่ได้ต้องการคำตอบที่ซับซ้อน แต่ต้องการใจที่ตั้งมั่นและอ่อนโยนพอจะรับฟัง การภาวนาเงียบๆทำให้ใจเรามีพื้นที่ พื้นที่ที่จะไม่รีบตัดสิน ไม่รีบโต้ตอบ แต่เลือกตอบสนองด้วยปัญญา นี่คือการปฏิบัติธรรมในชีวิตประจำวันตามแนวทางของพระพุทธเจ้า ที่ไม่แยกธรรมะออกจากการใช้ชีวิตจริง เมื่อเราสวดมนต์ด้วยความเข้าใจ ไม่ใช่เพียงท่องจำตามเสียง แต่รู้ความหมายของคำแต่ละคำ ใจจะค่อยๆซึมซับคุณค่าของความกรุณา ความไม่เบียดเบียน และความรับผิดชอบต่อการกระทำของตนเอง บุญที่เกิดขึ้นจึงไม่ใช่เพียงความสบายใจชั่วคราว แต่เป็นการปรับรากฐานของจิตใจให้มั่นคงขึ้นในระยะยาว พระพุทธเจ้าทรงย้ำเสมอว่า เหตุเป็นอย่างไร ผลย่อมเป็นอย่างนั้น เมื่อเราหมั่นสร้างเหตุแห่งความสงบ ผลแห่งความเย็นใจย่อมค่อยๆปรากฏ แม้ในวันที่ชีวิตไม่เป็นดั่งใจ ใจที่ผ่านการภาวนาจะไม่พังง่าย จะรู้จักหยุด รู้จักวาง และรู้จักให้อภัยทั้งตนเองและผู้อื่น นี่คืออานิสงส์ที่ละเอียดอ่อนแต่ทรงพลัง การภาวนาเงียบๆจึงไม่ใช่การหนีโลก แต่เป็นการฝึกใจให้พร้อมเผชิญโลกด้วยความเข้าใจ เมื่อใจตั้งอยู่บนหลักธรรมที่ถูกต้อง การกระทำ คำพูด และความคิดจะค่อยๆเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีงาม โดยไม่ต้องฝืน ไม่ต้องเร่ง แต่เป็นการเปลี่ยนจากภายในอย่างแท้จริง และนี่คือหนทางที่พระพุทธเจ้าทรงเปิดไว้ ให้ทุกคนเดินได้ด้วยตนเอง อย่างสงบ ลึกซึ้ง และมั่นคง เมื่อการภาวนาดำเนินไปอย่างสม่ำเสมอ เราจะเริ่มสังเกตเห็นสิ่งหนึ่งที่ละเอียดมาก คือใจเริ่มไวต่อความจริง ไวต่อความรู้สึกของตนเองและผู้อื่น พระพุทธเจ้าทรงสอนว่า จิตที่มีสติย่อมไม่ปล่อยให้กิเลสครอบงำโดยง่าย ไม่ใช่เพราะกิเลสหายไป แต่เพราะเรารู้เท่าทันก่อนจะเผลอไหลตาม นี่คือพลังของการฝึกใจที่แท้จริง ในยามที่เรานั่งเงียบๆ สวดมนต์เบาๆ ใจไม่ได้หยุดคิดในทันที แต่เราจะเริ่มเห็นกระแสความคิดไหลผ่านเหมือนเมฆบนท้องฟ้า มาแล้วก็ไป พระพุทธเจ้าทรงชี้ให้เห็นว่า ความคิดไม่ใช่ตัวเรา อารมณ์ไม่ใช่ของเรา เมื่อเห็นเช่นนี้บ่อยๆ ความยึดมั่นจะค่อยๆคคลาย ใจจะเบาขึ้นโดยไม่ต้องบังคับ การภาวนาไม่ใช่การทำให้ใจว่างเปล่า แต่เป็นการทำให้ใจตรง ตรงต่อความเป็นจริงของชีวิต เมื่อใจตรง เราจะไม่หลอกตัวเอง ไม่ปิดบังความทุกข์ และไม่หลงติดอยู่กับความสุข พระพุทธเจ้าทรงสอนให้เดินทางสายกลาง ไม่เอนเอียงไปสุดโต่งด้านใดด้านหนึ่ง และการภาวนาคือเครื่องมือสำคัญในการรักษาความพอดีนั้น เมื่อใจได้รับการฝึก การมองโลกจะเปลี่ยนไปอย่างช้าๆ แต่มั่นคง เราจะเริ่มเห็นคุณค่าของความอดทน เห็นความสำคัญของการพูดน้อยแต่มีความหมาย การฟังมากกว่าการโต้เถียง สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นผลของจิตที่สงบและมีปัญญา ตามแนวทางที่พระพุทธเจ้าทรงวางไว้ ในความเงียบของการภาวนา เมตตาจะค่อยๆงอกงาม ไม่ใช่เมตตาที่เกิดจากคำสวยงาม แต่เป็นเมตตาที่เกิดจากความเข้าใจในความทุกข์ของมนุษย์ เมื่อเราเห็นใจตนเองได้ เราจะเริ่มเห็นใจผู้อื่นได้ง่ายขึ้น นี่คือการขยายใจให้กว้าง โดยไม่ต้องพยายามฝืนให้ใจกว้าง พระพุทธเจ้าทรงสอนว่า ผู้ใดรู้จักฝึกใจของตน ผู้นั้นย่อมเป็นผู้ประเสริฐ ไม่ใช่เพราะตำแหน่งหรือคำยกย่อง แต่เพราะใจไม่ตกเป็นทาสของอารมณ์ การภาวนาเงียบๆ จึงเป็นการสร้างอิสรภาพภายใน อิสรภาพจากความฟุ้งซ่าน จากความหวาดกลัว และจากความหลงผิดที่เคยครอบงำชีวิต และเมื่อวันหนึ่งเราหันกลับมามองตนเอง เราจะพบว่าความเปลี่ยนแปลงได้เกิดขึ้นแล้วโดยไม่รู้ตัว จากคนที่ใจร้อนเป็นคนที่รู้จักรอ จากคนที่หวั่นไหวเป็นคนที่มั่นคง นี่ไม่ใช่ปาฏิหาริย์ แต่คือผลของการภาวนาและสวดมนต์อย่างถูกต้องตามคำสอนของพระพุทธเจ้า ที่ค่อยๆหล่อหลอมชีวิตให้ลึกซึ้งและสงบจากภายในอย่างแท้จริง และเมื่อเวลาผ่านไป การภาวนาเงียบๆ และการสวดมนต์เบาๆ จะไม่ใช่เพียงกิจวัตรประจำวันอีกต่อไป แต่จะกลายเป็นรากฐานของชีวิตที่มั่นคง จิตเริ่มรู้จักสังเกตความเคลื่อนไหวของใจตนเอง ไม่ว่าอารมณ์ใดๆจะเกิดขึ้น ก็ไม่ตื่นตระหนก เราจะเริ่มเข้าใจว่า ทุกความคิด ทุกความรู้สึก เป็นเพียงปรากฏการณ์ชั่วคราว เหมือนลมพัดผ่านต้นไม้ พระพุทธเจ้าทรงสอนให้เรารู้เท่าทันสิ่งเหล่านี้ เพราะเมื่อรู้เท่าทัน จิตจะไม่ถูกลากไปตามกิเลสและความยึดมั่นถือมั่น การสวดมนต์ไม่เพียงสร้างความสงบชั่วคราว แต่เป็นการฝึกสมาธิและสติ ทุกคำทุกถ้อยคำที่สวดออกมา เป็นเหมือนเส้นทางนำใจกลับสู่ความบริสุทธิ์ เมื่อใจบริสุทธิ์แม้เพียงเล็กน้อย ความคิดและการกระทำก็จะเริ่มเปลี่ยน เราจะมีความอดทนมากขึ้น มีเมตตามากขึ้น และสามารถเห็นคุณค่าในสิ่งเล็กๆ รอบตัว นี่คืออานิสงส์ที่ละเอียด แต่ทรงพลังยิ่งกว่าเสียงคำชมใด ๆ ในขณะที่เราฝึกจิตอย่างต่อเนื่อง จะเกิดความเข้าใจลึกซึ้งเกี่ยวกับความไม่เที่ยง ทุกข์และสุขเกิดขึ้นแล้วก็ดับไป ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นธรรมชาติที่พระพุทธเจ้าทรงชี้ให้เห็น เมื่อใจเห็นความจริงนี้ ความยึดมั่นถือมั่นจะค่อยๆคคลาย เราไม่ต้องกังวลหรือกลัวต่อสิ่งที่เปลี่ยนแปลง เพราะรู้ว่าทุกสิ่งล้วนไม่จีรัง และการปล่อยวางเป็นหนทางสู่ความสงบแท้จริง นอกจากนี้ การภาวนาเงียบๆยังช่วยให้เราตระหนักถึงความสัมพันธ์ระหว่างตัวเรากับโลก ใจที่สงบจะไม่เบียดเบียน ไม่โต้เถียงด้วยอารมณ์ แต่ตอบสนองด้วยความเข้าใจ ทุกคำพูด ทุกการกระทำจะเต็มไปด้วยสติทำให้ความสัมพันธ์ทั้งในครอบครัว เพื่อนฝูง และสังคมโดยรอบ ค่อยๆ กลายเป็นความสัมพันธ์ที่สงบและอบอุ่น นี่คือผลบุญที่เกิดจากจิตที่สงบและตั้งมั่นในคุณธรรม พระพุทธเจ้าทรงสอนว่า ผู้ที่ฝึกจิตให้มั่นคง ย่อมสามารถเผชิญกับความทุกข์และความสุขได้อย่างสมดุล ไม่คลอนแคลน ไม่ยึดติด และเมื่อเราฝึกสติอย่างต่อเนื่อง จะเกิดความเข้าใจในกฎแห่งกรรม ทุกการกระทำของเราไม่สูญเปล่า แต่จะสะสมเป็นพลังแห่งความดีที่ส่งผลต่อชีวิตในปัจจุบันและอนาคต การภาวนาและสวดมนต์จึงเป็นทั้งการสร้างสติและการสร้างบุญใหญ่ในเวลาเดียวกัน สุดท้ายนี้เมื่อใจเราฝึกจนสงบลงอย่างแท้จริง การใช้ชีวิตในทุกวันจะเต็มไปด้วยความหมาย แม้เพียงเรื่องเล็กน้อยก็สามารถนำมาซึ่งความสุข ความทุกข์ไม่กลายเป็นบ่วงพันธนาการ แต่เป็นครูสอนให้เราเติบโต และสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคือ ใจจะมีอิสระจากความวุ่นวายภายนอก มีความสุขที่เกิดจากภายใน นี่แหละครับ พลังของการภาวนาเงียบๆ และการสวดมนต์เบาๆ ที่ดูธรรมดา แต่สามารถสร้างบุญใหญ่เกินคาด และนำพาชีวิตเข้าสู่หนทางแห่งปัญญาและความสงบอย่างแท้จริง และเมื่อใจได้ฝึกฝนกับความเงียบสงบอย่างต่อเนื่อง เราจะเริ่มสังเกตเห็นความละเอียดอ่อนของชีวิตรอบตัว ไม่ว่าจะเป็นเสียงนกร้อง ใบไม้ปลิว หรือแม้แต่แสงแดดที่ลอดผ่านหน้าต่าง สิ่งเหล่านี้ไม่ได้เป็นเพียงปรากฏการณ์ธรรมชาติธรรมดา แต่กลายเป็นบทเรียนเล็กๆ ของความไม่เที่ยง พระพุทธเจ้าทรงสอนให้เราสังเกตสิ่งเล็กน้อยเหล่านี้ด้วยสติ เพราะในรายละเอียดเล็กๆนั้น ใจจะเรียนรู้ความจริงอันลึกซึ้งเกี่ยวกับชีวิต การภาวนาเงียบๆไม่ได้หมายถึงการนิ่งเฉยต่อโลก แต่เป็นการเรียนรู้ที่จะอยู่กับโลกโดยไม่ถูกโลกครอบงำ เมื่อเราเจอกับความโกรธ ความเศร้า หรือความกลัว ใจที่ผ่านการฝึกจะสามารถมองอารมณ์เหล่านั้นด้วยความเข้าใจ ไม่ด่วนตัดสิน ไม่เร่งผลักไส แต่ยอมรับและปล่อยให้มันผ่านไป นี่คือการปฏิบัติธรรมที่พระพุทธเจ้าทรงสอนอย่างละเอียด ให้เรารู้จักปล่อยวางและเข้าใจความจริงของทุกสิ่ง ในขณะสวดมนต์เบาๆ ทุกถ้อยคำที่ออกจากปากไม่ใช่เพียงเสียง แต่เป็นสะพานเชื่อมระหว่างใจและปัญญา ทุกคำสอนในบทสวดช่วยเตือนใจให้ระลึกถึงความดี ความเมตตา และความจริง เมื่อทำบ่อยๆ จิตจะเริ่มคุ้นเคยกับความสงบและความเข้าใจ การตัดสินใจและการกระทำในชีวิตประจำวันจะค่อยๆสอดคล้องกับหลักธรรม ไม่ต้องฝืนใจ แต่เป็นการเปลี่ยนจากภายในอย่างแท้จริง พระพุทธเจ้าทรงสอนว่า ชีวิตที่ประสบความสุขไม่ได้อยู่ที่การแสวงหาสิ่งใหม่ๆเสมอไป แต่เกิดจากการเข้าใจและเห็นคุณค่าในสิ่งที่มี ใจที่สงบจากการภาวนาและสวดมนต์เบาๆ จะเห็นความเรียบง่ายของชีวิตเป็นสิ่งมีค่า เราเริ่มเข้าใจว่าการให้และการแบ่งปันความดีไม่จำเป็นต้องใหญ่โต แต่เกิดจากใจที่จริงใจและตระหนักรู้ นี่คือบุญที่ยิ่งใหญ่ที่สุด เพราะมันเปลี่ยนจิตใจของเราให้บริสุทธิ์และสงบ เมื่อเวลาผ่านไป การฝึกจิตเช่นนี้จะทำให้เราพบความมั่นคงภายใน ไม่ว่าโลกภายนอกจะเปลี่ยนแปลงหรือไม่ ใจของเราจะยืนอยู่ด้วยสติและความเข้าใจ พระพุทธเจ้าทรงเน้นให้เราเห็นคุณค่าของสติปัฏฐาน การรู้ตัวและอยู่กับปัจจุบัน เพราะนี่คือทางสู่ความเป็นอิสระภายใน การภาวนาเงียบๆจึงไม่ใช่เพียงการสร้างความสงบชั่วคราว แต่เป็นการสร้างชีวิตที่มั่นคงและมีปัญญาอย่างยั่งยืน และที่สุด เมื่อใจของเราเชื่อมโยงกับธรรมะอย่างลึกซึ้ง เราจะพบว่าแม้การกระทำเล็กๆก็สามารถสร้างอานิสงส์ใหญ่ได้ ความเมตตา ความกรุณา ความอดทน และความเข้าใจ เริ่มกลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต ทุกลมหายใจที่มีสติ ทุกบทสวดที่เข้าใจความหมาย ล้วนเป็นการสะสมบุญใหญ่เกินคาด และนี่คือสิ่งที่พระพุทธเจ้าทรงชี้นำ ให้เราสามารถเดินบนหนทางของปัญญาและความสงบ ด้วยใจที่มั่นคง ลึกซึ้ง และบริสุทธิ์ และเมื่อการภาวนาเงียบๆ และการสวดมนต์เบาๆ กลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวัน เราจะเริ่มสังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงที่ละเอียดแต่ทรงพลัง ใจที่เคยฟุ้งซ่านจะค่อยๆกลายเป็นใจที่รู้ตัว เราจะไม่ถูกอารมณ์พาไปโดยอัตโนมัติ แต่สามารถมองความคิดและความรู้สึกด้วยความเข้าใจ พระพุทธเจ้าทรงสอนว่า ผู้รู้เท่าทันใจของตนย่อมมีอิสระจากกิเลส ไม่ว่าวันนั้นจะเจอความทุกข์หรือความสุขมากเพียงใด ใจจะไม่หวั่นไหวง่าย ในยามที่เราภาวนาเงียบๆและสวดมนต์เบาๆ เราจะเริ่มสังเกตเห็นความเชื่อมโยงระหว่างใจและกาย ทุกลมหายใจ ทุกการเคลื่อนไหวของร่างกายกลายเป็นบทเรียนของความรู้สึกตัว พระพุทธเจ้าทรงเน้นให้เราอยู่กับปัจจุบันอย่างเต็มที่ เพราะจิตที่อยู่กับปัจจุบันเท่านั้นที่จะเห็นความจริงได้ชัดเจน ไม่ถลำไปในอดีตหรืออนาคต และนี่คือกุญแจสู่ความสงบที่แท้จริง การสวดมนต์เบาๆไม่ใช่เพียงการออกเสียงคำสวด แต่เป็นการสร้างสะพานระหว่างจิตกับปัญญา เมื่อใจจดจ่อกับถ้อยคำแห่งธรรม สติจะค่อยๆแข็งแรง และความเข้าใจในหลักธรรมจะซึมซับเข้าสู่จิตโดยไม่รู้ตัว ความโกรธ ความโลภ หรือความหลงผิดจะค่อยๆลดทอน ใจจะเริ่มเปิดกว้างต่อความเมตตาและความกรุณา นี่คือผลบุญที่เกิดจากการปฏิบัติด้วยสติและความเข้าใจ เมื่อเราฝึกจิตด้วยวิธีนี้ไปเรื่อยๆ เราจะพบว่าชีวิตประจำวันเริ่มเต็มไปด้วยความหมาย การทำงาน การสนทนา การพบปะผู้คนไม่ได้เป็นเพียงกิจวัตรธรรมดา แต่กลายเป็นโอกาสให้ฝึกสติ โอกาสให้ใจสะสมความสงบและความเข้าใจ พระพุทธเจ้าทรงสอนว่าการปฏิบัติธรรมในชีวิตจริงสำคัญกว่าการอยู่ในสมาธิเพียงชั่วคราว เพราะชีวิตประจำวันคือสนามทดสอบจิตใจอย่างแท้จริง ใจที่สงบจากการฝึกภาวนาและสวดมนต์เบาๆ จะเริ่มเห็นความจริงของความสัมพันธ์ เราจะเข้าใจว่าผู้คนไม่ได้เป็นศัตรูหรือเพื่อนแท้ตามความเข้าใจแบบพื้นผิว แต่เป็นผู้ที่สะท้อนความจริงภายในใจของเรา พระพุทธเจ้าทรงสอนให้ใช้ปัญญาและเมตตาในการรับมือกับผู้คน ใจที่สงบจะไม่ถูกรบกวนด้วยอารมณ์ แต่ตอบสนองด้วยความเข้าใจและความกรุณา นี่คือผลบุญที่ละเอียดอ่อนแต่ทรงคุณค่า และเมื่อเราฝึกฝนอย่างต่อเนื่อง เราจะเริ่มเห็นว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นรอบตัวมีบทเรียนของมัน ความสุขและความทุกข์ไม่ใช่สิ่งที่จะต้องวิ่งตามหรือหลีกหนี แต่เป็นครูสอนให้ใจเข้มแข็งและมีสติ ใจที่ผ่านการฝึกเช่นนี้จะไม่หวั่นไหวง่าย ไม่หลงไปกับกิเลส และสามารถอยู่กับความจริงได้อย่างสงบ นี่คืออานุภาพของการภาวนาเงียบๆ และสวดมนต์เบาๆ ที่พระพุทธเจ้าทรงสอน บุญใหญ่ที่เกิดจากความสงบและความเข้าใจ ซึ่งเกินกว่าที่เราจะคาดคิด และเมื่อเราฝึกใจให้สงบผ่านการภาวนาเงียบๆ และการสวดมนต์เบาๆ ไปอย่างต่อเนื่อง เราจะเริ่มสังเกตเห็นความละเอียดอ่อนของชีวิตที่ไม่เคยเห็นมาก่อน ทุกลมหายใจ ทุกความรู้สึกจะถูกสังเกตอย่างเต็มใจ ใจจะไม่พุ่งไปตามความอยากหรือความกลัว แต่จะรับรู้ความจริงของสิ่งที่เกิดขึ้นตรงหน้า พระพุทธเจ้าทรงสอนว่า ผู้รู้เท่าทันความจริงของใจจะไม่เป็นทาสของกิเลส และจะสามารถเผชิญทุกสถานการณ์ด้วยความเยือกเย็นและปัญญา เมื่อใจเริ่มสงบ เราจะพบว่าการมองเห็นสิ่งเล็กน้อยในชีวิตกลายเป็นความสุข เสียงนกร้อง รอยยิ้มของผู้คน สายลมที่พัดมา ทั้งหมดไม่ได้เป็นเพียงสิ่งธรรมดา แต่เป็นบทเรียนแห่งความไม่เที่ยงและความงดงามของชีวิต พระพุทธเจ้าทรงชี้ให้เห็นว่า การเห็นคุณค่าในสิ่งเล็กน้อยเหล่านี้ ช่วยให้ใจค่อยๆเบา ความกังวลและความโลภค่อยๆลดลง และความสงบจะคงอยู่ การสวดมนต์ด้วยใจสงบไม่เพียงสร้างความสงบชั่วคราว แต่เป็นการฝึกสมาธิและสติไปพร้อมกัน ทุกคำที่สวดออกมาจะเป็นการย้ำเตือนใจให้ระลึกถึงหลักธรรม ความเมตตา ความกรุณา และความเข้าใจ เมื่อสวดบ่อยๆ จิตจะค่อยๆซึมซับคุณธรรมเหล่านี้ ความโกรธหรือความหงุดหงิดก็จะค่อยๆลดลง และการตัดสินใจในชีวิตประจำวันจะเริ่มสอดคล้องกับความดีโดยธรรมชาติ นี่คือพลังของบุญใหญ่ที่เกิดจากใจสงบ เมื่อเราฝึกฝนการภาวนาอย่างต่อเนื่อง จิตจะเริ่มมีความยืดหยุ่น ไม่ว่าวันนั้นจะเจอความทุกข์หรือความยากลำบากมากเพียงใด ใจจะไม่พังง่าย เพราะใจได้เรียนรู้การอยู่กับความจริง และปล่อยวางสิ่งที่ไม่จำเป็น พระพุทธเจ้าทรงสอนให้รู้จักความพอดีและสายกลาง ไม่ตึงเกินไปและไม่หย่อนเกินไป การฝึกใจด้วยการสวดมนต์และภาวนาจึงช่วยสร้างความสมดุลที่ยั่งยืน ในขณะที่ใจสงบ เราจะเห็นความสัมพันธ์รอบตัวอย่างชัดเจน เข้าใจความทุกข์ของผู้อื่นได้ง่ายขึ้น และตอบสนองด้วยความเข้าใจ ไม่ใช่ด้วยอารมณ์ นี่คือการนำหลักธรรมมาใช้ในชีวิตจริง ไม่ใช่แค่ทฤษฎี ความสัมพันธ์จึงค่อยๆ กลายเป็นความสัมพันธ์ที่เต็มไปด้วยความเมตตาและความสงบ ผลบุญจากความเข้าใจเหล่านี้ละเอียดลึกแต่ทรงคุณค่า และเมื่อเราฝึกจิตใจจนมั่นคง ทุกการกระทำ คำพูด และความคิดจะเต็มไปด้วยสติ ไม่ว่าจะเจออุปสรรคหรือความไม่แน่นอน ใจจะสามารถรับมือได้อย่างมั่นคง ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นจะเป็นบทเรียนของชีวิต ใจจะเรียนรู้ที่จะเติบโต พระพุทธเจ้าทรงสอนให้เราเห็นคุณค่าของความรู้ตัวในปัจจุบัน เพราะนี่คือหนทางสู่ความเป็นอิสระและความสุขแท้จริง บุญใหญ่ที่เกิดจากการฝึกใจและสวดมนต์เงียบๆ จึงเกินกว่าที่เราจะคาดคิด
และเมื่อเราฝึกจิตด้วยการภาวนาเงียบๆ และสวดมนต์เบาๆไปเรื่อยๆ เราจะเริ่มสัมผัสความสงบที่แท้จริงอยู่ในทุกลมหายใจ ใจที่เคยวุ่นวายจะค่อยๆเรียนรู้การอยู่กับความจริงของชีวิต ทุกอารมณ์ที่เกิดขึ้นจะถูกสังเกตด้วยสติ ไม่ถลำไปตามความโกรธ ความโลภ หรือความหลง พระพุทธเจ้าทรงสอนว่า จิตที่รู้เท่าทันอารมณ์ของตนเองจะไม่ถูกกิเลสครอบงำ และสามารถดำเนินชีวิตได้อย่างสงบเย็น ไม่หวั่นไหวต่อสิ่งภายนอก การสวดมนต์เบาๆ และภาวนาเงียบๆ เป็นทั้งการฝึกใจและสร้างบุญใหญ่ ทุกคำที่สวด ทุกลมหายใจที่ตั้งอยู่ในสติ จะค่อยๆ หล่อหลอมจิตใจให้บริสุทธิ์ เกิดความเมตตา ความกรุณา และความเข้าใจต่อผู้อื่น ใจที่สงบและมีสติจะมองเห็นคุณค่าในสิ่งเล็กๆ รอบตัว เสียงนกร้อง แสงแดด ลมพัด ทุกสิ่งล้วนเป็นบทเรียนของธรรมชาติและความไม่เที่ยง และนี่คือพลังแห่งบุญที่เกิดจากใจที่สงบและตั้งมั่น เมื่อฝึกอย่างต่อเนื่อง เราจะพบว่าความสัมพันธ์กับผู้คนและโลกภายนอกเปลี่ยนไป เราตอบสนองด้วยความเข้าใจแทนที่จะเป็นอารมณ์ ทุกความขัดแย้งกลายเป็นบทเรียนให้ใจเติบโต ทุกความสุขและความทุกข์ถูกมองด้วยปัญญา ทำให้ชีวิตประจำวันเต็มไปด้วยความหมาย ไม่ว่าผู้ใดจะเข้ามาในชีวิต ใจของเราจะสามารถอยู่กับความจริงได้อย่างมั่นคง นี่คือผลของอานิสงส์จากการฝึกใจตามหลักธรรมของพระพุทธเจ้า สุดท้ายนี้ให้พรแด่ทุกท่านที่ตั้งใจฟังและฝึกใจด้วยสติ ขอให้จิตใจของท่านสงบเย็นดุจน้ำใสที่ไม่ไหลวุ่นวาย ขอให้ทุกลมหายใจนำพามาซึ่งความเมตตา ความกรุณา และความเข้าใจ ขอให้ทุกการกระทำเต็มไปด้วยบุญใหญ่และอานิสงส์ ทำให้ชีวิตประจำวันสงบสุขและเต็มไปด้วยปัญญา ขอให้ทุกท่านพบความสุขที่แท้จริงจากภายใน ก้าวเดินบนหนทางแห่งธรรมะด้วยใจมั่นคง ลึกซึ้งและบริสุทธิ์ สาธุ